บ่มีคนเบิ่งเลย
ให้เตยต่อตอนหนึ่งเตยไหมเดี๋ยว เตยต่อตอนหนึ่งเตยไหม เจ้าครับคุณคนอย่างไรโจ้โจ้เตยไง
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแอดมินเพิ่งเลิกงานมานะครับ เรามาอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับ ผู้อยู่หน้าเฟรมไลฟ์สดนะครับ ฝั่งสามคนนะครับเป็น เจ้าแซกสายสามเจ้าชีโร่แล้วก็เจ้าท็อปนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเจ้านิกพุทธบูชาจับกระติบน้อยพระรามสองในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ แต้มเท่ากันนะครับหกต่อหกเจ้ากะ นิกพุทธบูชาจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับเอาเสิร์ฟมาแล้วโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ อ่านะครับทักทายนะครับ คุณประเทืองก้าวผมด้วยนะครับแอดมินเพิ่งเลิกงานมานะครับวันนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าเสียงชัดไหมครับมีเสียงซ่าสอดแทรกไหมครับ อ่านะครับถามนะครับเพื่อนสมาชิกที่เข้ามานะครับคุณประเทืองนะครับแจ้งด้วยนะครับว่ามีเสียงซ่าซ่าไหมครับ เพราะอาจจะเป็นสายไม้ไม่ดีนะครับ ถ้าเสียงชัดก็จะใช้สายไม้นะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับที่หกหกนะครับ เจ้านิกพุทธบูชาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเสิร์ฟติดเน็ต
เสิร์ฟมันขามเอาเสิร์ฟขามไม่ได้แต้ม
แล้วก็คู่นี้วัดกันที่ลูกเสิร์ฟด้วยนะครับ แต่ตัวทำเนี่ยสูสีคู่ขี้นะครับฝั่งนิกพุทธบูชากับกระติบน้อยต่อให้ค่ายคำหวานนะครับเจ้าแซกสายสามแล้วก็เจ้าท็อปเจ้าชิโร่สามคนนะครับ หกต่อหก เอาเสิร์ฟไปแล้วเอาเปิดเข้าป่าเข้าดงเอาแล้ว ค่ายคำหวานหนีไปเป็นเจ็ดหกแล้วครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟของ ค่ายคำหวานมาแล้วนะครับ มาในชุดสีดำดุดันนะครับ เจ็ดหกนะครับ เอาเสิร์ฟไปหลังเท้าโอ้โหเจ้านี้เปิดเรียบร้อยโอ้โห ได้มาจากลูกเสิร์ฟสองลูกติดนะครับ โดยที่เจ้านิกพุทธบูชาแตกทั้งสองลูก เอาแล้วครับ ตอนนี้ลูกเสิร์ฟเข้าฝักแล้วครับ เอาละครับสนุกแล้วครับเจ้าบ้านตกเป็นรองนะครับแต้มห่างทั้งสองแต้ม แปดหกนะครับ เอาเสิร์ฟไปแล้วโอ้โหเสิร์ฟติดเน็ตนะครับ เอาครับฝั่งเจ้านิกขอเสิร์ฟมั่งนะครับแต้มตามอยู่หกแปดนะครับ
ฮะ เจ็ดสามไง
เอาเสิร์ฟมาแล้วเปิดหนึ่งเอาแล้วเอาแล้วครับกองเชียร์ต้องหลบนะครับปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห ถ้ายกเข้าจุดนี้เจ้าแซกเตะหายแน่นอนนะครับ
โอ้ได้หมดตาจะมือถูกแต่เมียผมไม่ให้ซื้อทำไมเรา ออกสามศูนย์เจ็ดเต็มเครื่องเลย
แปดหกนะครับ เอาเจ้าชิโร่เสิร์ฟไปแล้วเอาเจ้านิกเปิดเอาเจ้ากระติบยังยกได้อยู่ที่เจ้านิกปาดมาใส่เน็ตเอาแล้ว โอ้โหเจ้าชิโร่ เจ้าแซกแล้วก็เจ้าท็อปหนีไปเป็นเก้าหก เอาเจ้าโยกเข้ามาอยู่ที่เจ้านิกปาดมาเอาโดนเข่าโยกเข้าไปเจ้าแซกปักเข้าให้โอ้โห โอ้โหแล้วครับเจ้าแซกพลาดเองนะครับลูกเป็นแต้มนะครับทำพลาด หกเก้านะครับ เจ้านิกเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับ เปิดหัว เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้านิกปักเข้าให้โอ้โหปักออกเรียบร้อย เอาแล้วครับเจ้าชิโร่เสิร์ฟถือว่าวันนี้เสิร์ฟเข้าฝักนะครับ สิบหกนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอา
ก็ดี ไม่เป็นไรครับ challenge ได้ครับ challenge challenge นะครับ
เอาละครับ ขอดูกล้อง challenge ลูกออกหรือลูกลงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับขอดูกล้อง challenge นะครับ ว่าลูกออกหรือลูกลงนะครับ วันนี้ถือว่า แฟน เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับที่ชื่นชอบแต่ก็ชิงเงินรางวัลถือว่าวันนี้เยอะนะครับ ทักทายคุณธนงเหล่าอินด้วยนะครับแอดมินเพิ่งมาถึงสนามตอนสี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มกว่าๆนะครับ มาเข้าสู่ช่วงกลางเกม ตอนนี้ฝั่ง สามคนนำอยู่ที่สิบหก คู่เจ้ากะลาก็ยังไม่ได้เตะนะครับ แล้วคู่เจ้าไอ้ดี้มะขามก็ยังไม่ได้เตะนะครับ กะลาเตะไปหรือเปล่า กะลาเตะหรือเปล่า
เอาละครับดูกล้องเรียบร้อยแล้วก็ออกนะครับ
ตะเวทตะเวท
มาครับตะกร้ออยู่ตรงไหนเอ่ยครับตะกร้อนะครับ
เอาลูกออกนะครับฝั่งเจ้านิกพุทธบูชาจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ
ใช่ไหมเจนี่เป็นหรือเปล่า ใช่ไหมเก้านะใช่ครับ เฮ้ยครับบอลคุณเทครับเทครับที่เหลือง เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ป่ะโอเค อ่ะต่อเนื่องนะครับ แต้ม หก สิบ
หกสิบนะครับ เอาเจ้านิกเสิร์ฟมาเอาเปิดหลังเท้าโยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าแซกปักเข้าป่าเข้าลงโอ้โหเจ้านิกเจ้านิกยังได้อยู่ปักเข้าให้เรียบร้อย
คุณนี้กาแฟ
กองเชียร์รอบสนามที่มีผลนะครับถ้านักกีฬาตามแล้วก็แล้วไม่หลบให้นะครับ โอกาสที่จะเล่นลำบาก อะไรมาแล้วครับเป็นเจ็ดสิบนะครับ
เจ็ด สิบ
เอาเจ้านิกเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาโยกเข้าไป
คุณพิษกาแฟ
โอ้โหเจ้าแซกเปิดตะกร้อแตกนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ ลูกเสิร์ฟเจ้านิกได้มาสองแต้มติดเลยนะครับ ไล่มาเป็นเก้าสิบนะครับทักทายคุณนพวิทย์โนนทจักรอยู่ศรีสะเกษหรือเปล่าเจ้า นพ นี่ สมาชิก ครับ ไล่มาแล้วครับเป็นเก้าสิบนะครับ แต้มเท่าจะสนุกทันทีนะครับอยู่ที่เจ้านิก เสิร์ฟมาแล้วเอาเปิดหนึ่งเรียบร้อย ลูกเสิร์ฟเจ้านิกมาสามลูกติดนะครับตอนนี้แต้มเท่ากันที่ เสียงชัดเจนนะครับคุณพีรพงศ์ด้วยนะครับพีรพงศ์ โยคะ โยควัฒน์นะครับ สิบต่อสิบเอาแล้วลูกเสิร์ฟเจ้านิกได้มาสามลูกนะครับ เอาเสิร์ฟมาอีกโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ สิบเก้านะครับ
โอ้มันจะเล่นเป็นอะไรวะ
เก้าสิบนะครับ เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับสิบต่อสิบ เจ้านิกพุทธบูชาเสิร์ฟของมานะครับ ฝั่งเจ้าชีโร่ไม่เปิดลูกเจ้าแซกก็ยืนมอง โอ้เสียเลยครับตอนนี้แต้มเท่ากันที่สิบต่อสิบ สิบสิบนะครับ เอาเปิดหลังเท้าเอาโยก ปักเขาให้เรียบร้อย เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันที่สิบต่อสิบ ฝั่ง เจ้าชีโร่ค่ายคำหวานจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ สิบต่อสิบ ห้องเมียใหม่ชัดเจนขอบคุณมากนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองอยู่ที่เจ้านิกโต้หนยกหลนมาเอาฟาวด้วยเรียบร้อยแล้วครับ ค่ายคำหวานหนีไปเป็นสิบเอ็ดสิบเอาแล้ว ห้องเมียใหม่เบิ่งชัดเจนทักทายพี่สิมคนดีห่อทองครับพรุ่งนี้เจอกันสนามรามอินทราปักปักเข้าให้ เอาเรียง สิบเอ็ดสิบนะครับได้อีกลูกนี้ขึ้นแท่นทันทีนะครับ เอาเสิร์ฟไปแล้วเปิดเท้าเรียบร้อย โอ้โหแล้วครับ พูดเสร็จปั๊บเสิร์ฟไปดังปักเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าชิโร่เสิร์ฟเข้าปักหนีขึ้นแท่นไปเป็นสิบสองต่อสิบ ลูกเดียว match point ครั้งแรกจะเกมหรือไม่เกมนะครับ
เล่นด้วยเหรอ ไอ้นี่เล่นไปเลย
เอาแล้วครับเกมไม่เกมนะครับ
เก้า สิบสอง สิบ
สิบสองสิบนะครับเกมไม่เกม อยู่ที่เจ้าชิโร่นะครับ เกมไม่เกมนะครับ เอาเสิร์ฟเข้าไปแล้วเจ้านิกเปิดเรียบร้อย โอ้โห ได้จากลูกเสิร์ฟสามลูกนะครับ โอ้เบียดเข้าวินไปนะครับสิบสาม ต่อสิบนะครับโอ้อย่างสุดมันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณป๋าพงษ์เดชนาผู้สร้างฝ่ายโย่งเตาปูนนะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ